สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ฉัตรทอง ตอนนี้นะครับเรามาอยู่หน้าโรงเรียนเทศบาล 2 วัดชัยมงคล สังกัดเทศบาลเมืองบางบุญนาคอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตร ปัจจุบันจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ซึ่งมีการแพร่ระบาดไปทั่วโลกนั้น ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะทางด้านการศึกษา จากเดิมทีจะต้องเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ 16 พฤษภาคม จากมติประชุมของคณะรัฐมนตรีได้มีมติว่าให้เลื่อนเปิดการเรียนการสอนไปวันที่ 1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2563 เดี๋ยวเรามาดูว่าโรงเรียนเทศบาล 2 วัดชัยมงคลมีความพร้อมในการที่จะเปิดภาคเรียนที่ 1 มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 กันเลยครับ
สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะคะวันนี้นะคะโรงเรียนเทศบาล2วัดชัยมงคลนะคะสังกัดเทศบาลเมืองบางบุญนาคจะนำเสนอในเรื่องของนะคะมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและก็เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งท่านนายกนิเวศน้อยอ่ำนะคะนายกเทศมนตรีเมืองบางบุญนาคได้มอบนโยบายในเรื่องของมาตรการการป้องกันและให้ความปลอดภัยให้กับนักเรียนของเราโดยให้นโยบายให้กับท่านรองวีรศักดิ์ปานอุดมรักษ์รองนายกเทศมนตรีเมืองบางบุญนาคนะคะฝ่ายการศึกษานะคะได้เข้ามาดูแลในเรื่องของการวางมาตรการและความปลอดภัยภายในโรงเรียนของเรานะคะในส่วนภาพรวมกว้างๆนะคะในเรื่องของการที่เราวางมาตรการนี้เรานำมาตรการเนี่ยมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็รวมกับกรมของเราด้วยท่านได้ออกหนังสือนะคะให้โรงเรียนเนี่ยวางมาตรการในหลายๆรูปแบบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะคะกับนักเรียนในช่วงที่เราจะเปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะซึ่งในส่วนของโรงเรียนนี้ได้ดำเนินการในหลายๆจุดในส่วนของโรงเรียนนะคะส่วนของสถานที่นะคะเราเตรียมในเรื่องของการจัดโซนนะคะการเว้นระยะห่างนะคะในเรื่องของความปลอดภัยที่เด็กจะต้องไม่แออัดจนเกินไปนะคะผู้ปกครองจะต้องอยู่ตรงไหนจุดไหนการเข้าโรงเรียนของบุคคลภายนอกหรือของครูเราหรือนักเรียนเราจะต้องให้มีการเว้นระยะห่างและเกิดความปลอดภัยสูงสุดภายในโรงเรียนเราในส่วนมาตรการเบื้องต้นนะคะที่เราได้ทำกันก็คือในเรื่องของความสะอาดก่อนนะคะการทำจุดนะคะที่สร้างอ่างล้างมือขึ้นมานะคะจำนวน 12 จุดภายในโรงเรียนเราทุกจุดของโรงเรียนนะคะเพื่อให้เด็กได้ทำความสะอาดมือนะคะแล้วก็มีเจลล้างมือนะคะแล้วหน้ากากผ้านะคะมีเฟสชิลด์ให้นักเรียนนะคะสำหรับป้องกันการติดเชื้อในช่วงการเรียนนะคะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภายในห้องนะคะตอนนี้เราก็ได้มีการประชุมในส่วนของฝ่ายบริหารทั้งหมดแล้วก็ฝ่ายวิชาการแล้วก็หัวหน้าสายชั้นประชุมร่วมกันเพื่อวางมาตรการในเรื่องของการดำเนินการภายในห้องเรียนนะคะงดการรวมกลุ่มนะคะแล้วก็ในส่วนของ ครูจะเดินสอนนะคะเด็กจะอยู่กับที่จะไม่ให้เด็กเดินไปไหนหรือเพื่อที่จะรวมกลุ่มหรือถ้าจะไปไหนอย่างไรก็ต้องมีครูกำกับติดตามตลอดในเรื่องของการเข้าห้องน้ำก็เหมือนกันนะคะห้องน้ำเราก็จะกำหนดให้เข้าครั้งละ2คนหรืออื่นๆแล้วแต่ที่ครูประจำชั้นนั้นหรือวิชานั้นๆดูความเหมาะสมแล้วมีความปลอดภัยสูงสุดนะคะในส่วนของเรื่องการรับประทานอาหารนะคะซึ่งผู้ปกครองอาจจะห่วงมากในเรื่องนี้นะคะในส่วนของอาหารหรือการรับประทานอาหารนี้เราจะใช้วิธีการรับประทานอาหารแบบเหลื่อมเวลากันแต่ละห้องจะมีจุดที่ให้เด็กนั่งทานอาหารนะคะซึ่งจะต้องรักษาความสะอาดในเรื่องของนำช้อนตัวเองมาหรือในเรื่องการล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะในเรื่องของการไม่ใช้ของรวมกันเช่นแก้วน้ำช้อนนะคะในเรื่องของการล้างมือนะคะในห้องเรียนทุกห้องจะมีเจลให้นะคะมีเจลให้แล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ชั้นบนนี้นักการจะทำความสะอาดทุกเย็นนะคะทุกวันแล้วหลังจากเลิกเรียนแล้วนะคะครูก็จะทำความสะอาดห้องเรียนแล้วก็ทำความสิ่งของเครื่องใช้ในนั้นทุกเย็นในส่วนอื่นๆนะคะโรงเรียนเนี่ยได้ทำคู่มือนะคะเป็นคู่มือแนวทางการบริหารการจัดการการเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่1ให้ครูทุกคนนะคะเพื่อเป็นแนวทางร่วมกันแล้วก็บริหารการจัดการเนี่ยตรงกันนะคะว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่การเข้าแถวหน้าเสาธงการเดินเข้าโรงเรียนการรับประทานอาหารการจัดการเรียนในห้องนะคะแล้วในส่วนของที่คิดว่าผู้ปกครองน่าจะให้ความสำคัญแล้วก็ห่วงมากในเรื่องของเด็กที่ต้องมารถโดยสารประจำทางนะคะซึ่งโรงเรียนได้คุยกับทาง ได้เชิญเจ้าของรถเนี่ยมาประชุมนะคะว่าเขามีมาตรการอย่างไรบ้างในการที่จะจัดคนหรือว่าจัดนักเรียนขึ้นรถซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของรถเป็นอย่างดีนะคะคือมาประชุมแล้วเขาก็จะใช้วิธีก็คือว่า1เนี่ยจะต้องมีการคัดกรองก่อนขึ้นรถโดยการวัดไข้มีเจลบริการให้มีแมสมีเฟสชิลด์ให้แล้วนั่งเนี่ยให้มีระยะห่างพอสมควรซึ่งก็ได้รับความร่วมมือในจุดนี้ปลอดภัยไประดับหนึ่งแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะคะในเรื่องของแนวทางของสถานศึกษาที่เราได้ใช้ในการบริหารจัดการเนี้ยเราก็เอามาจากแนวทางการปฏิบัตินี้นะคะสำหรับสถานศึกษาที่ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะก็คือขององค์การยูนิเซฟซึ่งในส่วนของโรงเรียนเนี่ยมีความพร้อมนะคะมีความพร้อมในหลายๆด้านที่เราได้เตรียมกันนะตอนนี้อย่างเช่นถ้าเปิดเรียนวันแรกนี้นะคะเราก็จะมีแบบคัดกรองนะคะเป็นแบบคัดกรองที่ให้ครูประจำชั้นเนี่ยเก็บข้อมูลเบื้องต้นกับนักเรียนก่อนนะคะว่าไปไหนมาบ้างมีโรคประจำตัวไหมนี่คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ครูจะต้องเก็บนะคะหลังจากนั้นครูจะต้องวัดไข้นะคะวัดไข้นักเรียนวัดอุณหภูมินะคะโดยใช้เครื่องวัดไข้ด้วยเครื่องมือ thermoscan วัดเด็กทุกคนนะคะแล้วก็วัดทุกวันนะคะที่มาโรงเรียนและบันทึกเป็นข้อมูลไว้รวมกระทั่งถึงครูด้วยนะคะบุคลากรทุกคนที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ก็จะต้องถูกวัดถูกคัดกรองด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้นะคะโรงเรียนยังได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความพร้อมหรือการเอาชนะในเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์แนวทางความพร้อมเราควรปฏิบัติตนอย่างไรการล้างมือหรือการใช้เจลถูล้างมือให้สะอาดจะต้องทำแบบไหนยังไงที่ถูกนะคะที่ถูกสุขลักษณะที่สุดนะคะแล้วเวลาเปิดเทอมมาเนี่ยวันแรกนะคะคือช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีการเรียนการสอนมากเท่าไหร่เราต้องการเน้นตรงลงไปที่นักเรียนแล้วก็ครูในการสร้างความตระหนักให้มากที่สุดในเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังนะคะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นี้นะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะที่โรงเรียนได้ดำเนินการไปนะคะส่วนอื่นๆหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแล้วคอยติดตามต่อนะคะและนี่ก็คือมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของโรงเรียนเทศบาล 2 วัดชัยมงคลสังกัดเทศบาลเมืองบางมูลนากจังหวัดพิจิตรค่ะ ขอบคุณค่ะ